วันนี้จะพูดถึง กำเนิดของ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์กำเนิดมาจากไหน ดาวศุกร์กำเนิดมาจาก พระอิศวรทรงนำเอาพิทยาธรหรือโค21ตัวมาป่นเป็นผงแล้วห่อด้วยผ้าสีประภัสสรหรือสีพระอาทิตย์แรกขึ้นจากท้องฟ้า ปราพรมด้วยน้ำอมฤตบังเกิดเป็นเทวราชร่างกายสีน้ำเงิน มีมุ่นชฎาอย่างฤาษีถือไม้เท้าแล้วก็ทรงโค ชื่ออสุภราช เป็นเทพเจ้าแห่งความรักและสันติ นะ ส่งไปรักษาเขาพระสุเมรุราชด้านทิศอุดรทิศอุดรก็คือทิศเหนือ ปรัชญาทางโหราศาสตร์ท่านกล่าวไว้ว่ากิเลสลึงรัดให้ไทยสุข พระศุกร์เป็นตัวแทนธาตุน้ำ พระศุกร์เป็นเกษตรประจำราศีพฤกษ์กับราศีตุล สองราศี คุณสมบัติด้านบวกของดาวพระศุกร์ก็คือมีความโดดเด่นด้านศิลปะ ชอบบันเทิงเริงรมย์สนุกสนานเจ้าสำราญ เป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ชอบสังคมชอบของกินของใช้ ที่สวยงาม รอบรู้ในการดนตรีและศิลปะ คนที่มีดาวศุกร์เด่นก็มักจะร้องเพลงเพราะ ส่วนข้อเสียก็คือความฟุ้งเฟ้อสำเริงสำราญความเจ้าชู้อิจฉาริษยา ความใจน้อยขี้หึงหวง ชอบในเรื่องกามารมณ์ ถ้าเป็นบุคคลดาวศุกร์ก็หมายถึงคนที่เป็น ศิลปินเป็นกวีเป็นนักแสดง บุคคลที่เกี่ยวข้องกับศิลปะมีความสุนทรีทางด้านอารมณ์และดนตรี พวกนายธนาคารคนที่ทำงานด้านการเงิน นักสังคมสงเคราะห์หญิงโสเภณีรวมทั้งพ่อค้าแม่ค้า พ่อสื่อแม่สื่อทั้งหลาย บุคคลที่เกี่ยวข้องกับ การค้าขายของกินของใช้ดาวศุกร์ก็หมายถึงสถานที่ที่ บุคคลดังกล่าวเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือโรงละครหรือไม่ก็ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ กรมศิลปากร โรงแรมธนาคารร้านเสริมสวย รวมถึงสถานอาบอบนวด นี่ก็เป็นสถานที่ที่ คนดาวศุกร์ชอบมาชุมนุม ส่วนสิ่งของที่หมายถึงดาวศุกร์ก็คือสิ่งของที่มีกลิ่นหอม เครื่องปรุงแต่งเครื่องปรับอากาศพัดลมวัตถุที่โปร่งใสก็คือวัตถุพวก คริสตัลพวกแก้วเจรไนแก้วคริสตัล ถ้าเป็นอวัยวะ ของร่างกายตัวแทนของดาวศุกร์ในราศี ราศีพฤกษ์ก็คือบริเวณคอแก้มคางคอหอย ศุกร์ในราศีตุลก็บริเวณท้องน้อย บั้นเอวก้นกบส่วนกลางของลำตัว โรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับดาวศุกร์ก็คือ พวกโรคที่เกิดจากบริเวณคอหลอดลม แล้วก็ ปวดบั้นเอวโรคไตกามโรคอุบัติเหตุจะเป็นภัยทางน้ำแต่ก็ไม่รุนแรงนะการทำร้ายเพราะความหึงหวงก็คือมันเป็นเรื่องที่เกิดจากกามารมณ์เป็นต่อเนื่องกัน ถ้าเป็นสัตว์ที่เป็นตัวแทนของดาวศุกร์ก็คือสัตว์ที่น่ารัก สัตว์ที่มีขนปุยๆแสดงถึงความน่ารัก ก็คือพวก สุนัข พันธุ์เล็กๆสุนัขที่สวยๆงามๆแล้วก็ปลาเงินปลาทองรวมถึงหงส์ ที่มีความสวยงามมีศิลปะ พืชที่เป็นดาวศุกร์ก็คือพืชที่มีกลิ่นหอม ไม้ดอกไม้ประดับที่มีกลิ่นหอม สีก็สีออกไม้โทนสีฟ้าสีน้ำทะเลสีน้ำเงินสีน้ำทะเลสีใสเหมือนกระจก อัญมณีก็คือคริสตัล พระประจำวันของวันศุกร์ก็คือปางลำพึง พฤกษาชะตาของศุกร์ดาวศุกร์ก็คือเปลือกของต้นไม้ เปลือกไม้ อักษรประจำวรรคก็สะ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 สสลาสรสีสเสือหอหีบรจุลาออ่างสะสังหาระอัง จริตของดาวก็เป็นราคะจริตบุคลักษณะจะเป็นลักษณะการเป็นกามารมณ์ระบบประสาทก็คือชิวหาประสาท เหมือนพระพุทธ ราคะจริตเหมือนดาวพุธ การโคจรหนึ่งราศีก็ใช้เวลา30วันดาวศุกร์ในราศีตุลจะเป็นราศีธาตุลมจะแสดงออกถึงในทางความคิดในการปรับเปลี่ยนการพิจารณาการปรับตัวเข้าสังคมกับสิ่งแวดล้อม ความคิดในการปรับเปลี่ยน ส่วน ดาวศุกร์ในธาตุดินธาตุดินหมายถึงความมีเสถียรภาพอันมั่นคง การสะสมความมั่งคั่ง พูดถึงในโภคสมบัติโภคสมบัติคือดาวศุกร์พูดถึงเรื่องทรัพย์สมบัติ กับสุขพูดถึงกามราคะความสุขในกามความสุขในการมีทรัพย์สมบัติสองอย่างสองประเด็น คนที่มีดาวศุกร์เด่นในดวงชะตาก็คือ ดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งเป็นเกษตรในราศีพฤกษ์และราศีตุล ศุกร์เป็นมหาอุดในราศีมีน ศุกร์เป็นมหาจักรในธนู แล้วก็เป็นราชาโชคในราศีกรกฎ สำหรับดาวศุกร์ วันนี้ก็คงมีเท่านี้ คลิปหน้าก็จะเป็น ดาวเสาร์กำเนิดของดาวเสาร์ สำหรับวันนี้ก็คงต้อง ยุติไว้แค่นี้ก่อนครับ